เป็นหกแปดเด้อ
หกแปด
หกแปดพร้อมตี
รางวัลเลขท้ายสองตัว
อืม
งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ฟัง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 
เลขที่ออก
อยู่ทั้งผู้ว่ามีคืนไหมนะครับตอนเดินทางมาครับผม
เลขที่ออก
เก้าแปด
อือฮึ
เก้าแปด
เก้าแปด
ออกแมงได้เลขอันตัวหันเก้าแปด
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัล
ทักทายผอบี้และอาจารย์ป่องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เดินทางมาจากจังหวัดเลยพี่น้องครับออกจากเชียงคานเทียงเนาะ
แม่ครับ
ฮอดบ้านคำพอดี
คำพอดีครับ
ก็สิมาสาเขาเดินทางเส้นสายเส้นอ่า
เลาะเขาครับ
เลาะเส้นห้วยพอดมาเส้นห้วยพอดเส้นห้วยพอดแล้วก็มาเส้นทางอำเภอน้ำสม
ครับ ครับ
หน้ายุ่งบ้านผืออุดร
ครับ
ทางกันไตเขามากก็เลยทางทางแลนบ่ค่อยได้
ครับ
ก็เลยเสียเวลาหลายตอนนี้ก็เลยมาถึงแล้วพี่น้องครับผมเรากำลังที่จะทำอะไรอาจารย์ปอง
ครับ ตัวลอตเตอรี่อยู่ด้านหลังครับ
ตัวเรียนหนังดูใครเลย ตัวอะไรไป
ตัวจวดตัวนี้เท่ากันครับ
อืมตัวไหน
ครับเดี๋ยวเช็คดูครับ
ได้แก่นายวิทูลตันติธีรกุลค่ะ
อืม นะครับเราจะมาตรวจลอตเตอรี่ย้อนหลังพี่น้องครับผม
เป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะเป็นพนักงานบัญชีบริษัทไทย
เบิ่งบรรยากาศครับผม
ถีกบ่เนาะ
ทีซีจำกัดค่ะ
ฮะ
ถีกบ่ล่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สายอาจารย์ป่อง อันนี้เอาเขาซื้อไว้
ครับ
มันมันบ่นี่
แม่ครับเขาสื่อพันธุ์ที่ว่าเขาเจ้าครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
อืม
เบิ่ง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 เลขท้ายสองตัว
บ่เนาะ
หวยออกทวน
โอ้ย
ที่ใส่ล่ะ
โอ้ย
เอาโอ้ย
เจ็ดหาเลยเด้อหาเจ็ดเลยเด้อ
พ่อพ่อ
ออกตัวไหนเนาะบาทเนี่ย
พ่อ พี่ขอเป็นหกแปดเด้อ
หกแปด
หกแปดพร้อมตี
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม ฟัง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 
เลขที่ออก
อยู่ทั้งผู้ว่ามีคืนไหมนะครับตอนเดินทางมาครับผม
เลขที่ออก
เก้าแปด
อือฮึ
เก้าแปด
เก้าแปด
ออกแมงได้เลขอันตัวหันเก้าแปด
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่ง
เก้าแปด
แล้วล่ะ
กันยายนพุทธศักราช
เก้าแปด
สองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออก
มันก่อนมันก่อนมันก่อน
เก้า
เก้าแปด
เก้า
มันเลขอันมันเลขอัน มีบอดีเด้มีบอใบบอ
รางวัลเลขหน้าสองตัว
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ไม่
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ไอ้
เฮ้ย
เขาถือเยอะ
ใส่
ให้ครับเนี่ย
ตัวออกไป
หุ้ย
เก้าแปด
เฮ้ยอุ้ย
ต่อ
เก้าแปดจักใบนี่
สี่คู่ครับ
สี่คู่สี่สองแปด
หกล้านบาทค่ะ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
แปดสองสิบแปด
สองโอ้ยแปดสองสิบ
เงินรางวัล
สี่คู่
แปดสองสิบหก
หมื่นหก
แม่นครับ
เย้
เฮ้ยเป็นจากไหนเข้าไป
อันนี้อันอันนี้เขาซื้อไผ่นี่
เย้
ซื้อครับอันน้องซื้อว่าจุ้ยครับ
เฮ้ย
จุ้ยครับ
ไอ้จุ้ยบ่
แม่นครับ
อ๋อจุ้ยนี่ชื่อพุ่มนี่
ครับมันส่งมาให้เบิ่งครับ
อืมโอ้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 ยมาแล้วของน้องจุ้ยครับพี่น้องครับ อันนี้ของเขา หลายเจ้าได้นี่
แม่นครับ
มาเด้อมีไผ่แน่ อันนี้เจ็ดเจ็ด อันนี้เจ็ดเจ็ดชุดเก้าสิบใบ
อืม ครับ
พี่น้องครับผม
โอ้
และอันนี้ก็ อันนี้ก็สองเจ็ดเจ็ดสองมากหลายสองเจ็ดงวดนี่เออ
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลข
อันนี้ก็เนี่ยแปดเก้าโอ้ย
โอ้ยมันเก้าแปดเก้าแปด
ชุดเก้าชุดสิบห้าใบพี่น้องครับอืมอันนี้ก็ของเปาะผู้ห้อมนะครับ
อืม ครับ
ของทีมงานน้องนุ่งนะครับผมเลยชุดนี้นะครับผมศูนย์หนึ่งแปด
แล้ว
สองเจ็ดเก้าเก้านะครับพี่น้องครับบอกไก่เลยอันนี้ของหลอกบอดมึงเลยแต่วังสะพุง
ครับ
อืมแสดงว่า
แสดงว่า ถ้าได้อยู่สี่คู่
สี่คู
ครั้งหนึ่งค่ะ
สี่คู่
หมื่นหก
หมื่นหก
เจียวพองบดสามหมื่นพุ่น
พี่ขอครับ
อย่าพามาเจียวเถอะ
ขอขอ
ขาดทุน
ขาด
พ่อ
จันป่อง
ครับ
โทรไปถามน้องดูโทรครับพ่อบุกจุยดู
แล้ว ครับครับเดี๋ยวโทษ
เออ
เดี๋ยวโทษ
ยืนยันดูนี่ให้มันเดินยืนยันก่อนอืม
ครับมันถือกี่ดีบ่
ครับ แก้วแก้ว
ฮัลโหลพี่จุ้ย
นะครับ
พี่เอเสี่ยงถือกี่ดีบ่ลอตเตอรี่นะ
แก้ว
ถือกี่ดีอ่ะถือกี่ดี
พ่อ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 
โอ้ขอบคุณครับน้องชายเจ้านี่ซอยชีวิตไอรีเนาะ
อืม จับอยู่เสียเลยเนาะ
ที่แรกเอาเสี่ยวแปดเก้าจะว่าไม่มีแล้วจะว่ามีแต่มีแต่เก้าแปดเหลืออยู่สี่คู่เอาบ่ไอก็เลยเอาเอาตัวกันเลยวะเจ้าน้อง
ผู้ซอยชีวิต
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาบ้านอาจจะเป็นผ้าเลี้ยงเราขาวนะครับเด้อ เพราะว่ามันขาดทุนอยู่ เออโอเคช่วยยังไงก็เดี๋ยวอะไรกับมาชี้ให้ครับ
พ่อ
โอเคน้องชายขอบคุณมากจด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 ขอบคุณครับน้องหลาขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับ ครับ
อ่าการันตีแล้วโอเคยืนยันแล้วไป้าจันปองเข้ามานี่
ครับไป
พ่อครับพ่อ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 
ยังอีก
ฮะ ไปพยางานคุณดูก่อนไปหาพยางานมึงดู
พ่อพี่พี่
งวดนี้เบิดหลายจันป่อง
ครับ
อืม
เปิดฝาตลับ
พ่อ
ทั้งใต้ดินนะไม่ยังลูก
ทดสอบ ลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
มีเอาเงินเนี้ย
ของเงินไปยังยินนี่
เอาแล้วไป
ประชาชนที่เข้าชมการ
แต่เมีย
งวดหน้าจังเอา
ได้ทราบ
เฮ้ยท้องอะไรเหรอพ่อ
พร้อมกันทั้ง
ฮะ
ท้อง
หกหลัก
ใส่ครับปุ้ยเขาถือโทรมายืนบ่
เดี๋ยว เอา
มีบาทเดียว
พ่อ
อ่ายังไง
เอาเลยผม
อย่าเบาดังรุ่นรอรุ่นเล็กไง
เลขแล้วค่ะ
อู้พี่น้องครับ
รางวัลที่หนึ่ง
เออ
งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมมาแต่พุ่นผมบ่ได้เปิดฟังเลยพี่น้องเพราะว่ามันแถวอำเภอนำสวมมันมีสัญญาณขึ้น
เลข ที่ออก
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยอีพอห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยอีพอห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เก้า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 เจ็ด
หัว พอมึงกี่ผ้ามาเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเก้า
เก้าตั้งแต่ห้าโตคุณบาทนี่
เก้าเจ็ดฟังอีกครั้ง
เก้า
เก้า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 เจ็ด
ค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายน
โอ้ย
สองพันห้าร้อยหกสิบ
พ่อเก่าสิพ่อเก่า
มันแม่นล็อกหรอกกันนี่
สาม
เป็นยังไง
เลขที่ออก
เขาอดบวกปูนที่โน่นรุ่นนี่
เก้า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 เจ็ด
บ่ให้ล็อกเลย โคตรแม่มึง
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียง
เป็นยังไงหาเจ็ด
เก้าเก้า
รางวัล
ห้าเจ็ดกู
เก้า เออ เจ็ดไปเจ็ดพ่อ
โอ้ย
เก้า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 เจ็ด
ปัดโทมันก็บอกอีกตัวนึงได้มาแล้วลูก
หมาสีโคตรแม่มึงเอ้ย
เหลืออีกตัวเดียว
สิบตัว
ฮะ
เหลืออีกตัวเดียวกับเก้าหกตัว
มันสิเป็นตองเก้าแล้วเคยว่าอย่างนี้แต่มันเฮ็ดหลุดตัวนึงซื้อ
อุ้ย
อย่าหัวซ่าจะอย่าไปขึ้นทั้งหลายจัดปอง
เออ
ตั้งแต่ดาวอังคารเขาจะขึ้นได้อยู่นะภาษาทำรถเลข
ฮะไอ้นี่วะ
เออ
อืม
เออ
เออขนาดแต่ว่ากระซื้อเกาแม่ของคนไทย
เออ
กูว่าเขาหลอกอยู่เลยแต่กูซื้อเกา
ไม่หรอกไม่ได้
แลกแลกอันมากกูก็บ่ซื้อสีแท็กซี่โลด
ซื้อได้ขาด
ออกออกได้เครื่องบ่เอาบ่เอาผมออกมาอุ้ยกูได้ซื้อแล้วแม่มันก็เลยได้หวันเป็นทั้งสั้น
เออดีละ
ไผล่ะคอยนี่ละ
เออไอ้แล้ว
อืม
นิสัยไอ้ไปเรื่อยดิ
แปดเก้าหูยี่แล้วแปดเก้ายังไงก็ออกเก้าแปดได้ก็ออก
พ่อ พ่อครับพ่อ
แต่ยังก็บ่ซื้อ
พ่อครับสิคนเนี่ย
ถือ
คือกินพ่อ
สี่คู่ตั้งแต่ขาดขึ้น
ซื้อสิ
ถือสี่คู่ถือ
อืม
อืม
เออ
กินเครื่องนึง
โอ้ยคอยหูแล้วอายุพอเนี่ยเอา
โอ้
อายุลูกพี่ไงเขาเออพอเนี่ยเปรม
โอ้ โอ้
ว่ามันอายุพอเนี่ยเปรมได้เก้าสิบแปดเก้าเก้านี่แม่นอยู่ดอก
อ๋อ
ออกอีหลีอ่าเป็นไดวะนี่
อืม
อืมค่าควันหยังพี่น้องครับ
พักวันยังแบบ
เก้าเก้า
จักบักสัง
เก้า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 
โอ้ยเมื่อยเด้ครับมาถึงเมืองเลยอาจารย์ปอง
ครับ
อย่าเสียดไปจวดต่อ
ไปไปเถอะ
ได้ป่ะ
ไปอากาศอำนวยวันนี้เรางานแข่งเรือ
พ่อพ่อพ่อไป
อุ้ยอาจารย์
ไปแม่
ฮะ
ไปแม่
ออกไปหน้าคอนปะ
ห่วย
จอดอีสมหมายว่ะ
ห่วยไปซ่อมมันเอาไปครับ
สมไม้
เออ
เออ
พ่อโอ้ย
ว่าบ่ได้บ่ได้บีบอยู่บ้านเป็ดได้ไปหาอีสมหมายบ่
สมไม้ ไม่ได้ไปด้วย
เนี่ยเขาบอกไปหาน้อง
ข้านี่
ข้าเลี้ยน
ครับผม
มาเดี๋ยวโอ้
ขอไปหามันได้แม่ไปให้มันดมกินดมหำดมหยังก่อนมันสิลึงแกนเร็ว
โอ้ ย พ่อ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 ครับ
เออ ไม่หยังอะ
โอ้ย
ไม่หยัง
โอ้ย
ตกกล้วยให้ตกกล้วยเนี่ยกล้วย
ตัวคุ้ยเจ็บอยู่บ่ลูกเจ็บอยู่บ่
เจ็บหำอยู่แล้ว
เจ็บหำมันบ่
เจ็บ
เอา
ดากเดือกเจ็บบ่
เจ็บทุกอย่างเลย
เออเดี๋ยวพอผ้าย่าง
ฮะโอ้ยอย่างเด้อโอ้ยอย่าง
มันจะเกิดมันต้องย่างได้ลูก
อ่ะ
มันย่างบ่ได้เดี๋ยวมันเจ็บจนเจ็บจนมันซ้ำในนั่น
มันมัน
มันต้องย่าง
มันได้ ครับพ่อครับพ่อครับ
ไม่หยัง
พี่จะไปกุยไหม
เหรอ
อยาก
เนี่ย
อยากมีคุย
อย่าไปกุย
ยังก็จะกุย
โอ้เป็นว่าย่างย่าง
เรียกอาบน้ำแล้วเรียกอาบน้ำ
เออกันย่างมืออื่นก็ได้ดอกมันต้องเรียกพอจะไปย่าง
แจ๋ว
เออเอามันก็ย่างเนื้ออีกสมหมายโลด
เอ้ย
ว่าอย่าไปหาอย่างเขา
เฮ้ ไม่ยัง
แสนหาผู้ใด
ก็ไปซื้อเนื้อมาสู้มันกินแหมซื้อเนื้อมาย่างสู้มันกินแหม
โอ้ยเสียแล้ว
นึกว่าตกใจไว้มาไม่เสีย
ไปจัดปองเตรียมของออกไปแล้วจะเข้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปหน้าไปซองมึงง่วงมันไป
ครับ ไปซองมึงง่วงกันเด้อ
พ่อพ่อ
ฮะ
อันนี้ผมเรียกพ่อ
อันนั้นไปป้นให้พญางามันกิน
ไป
เออไป
พญางาอยู่บ่
อยู่อยู่
พญางา ป้นนี่หัวลอตเตอรี่นี่
เย็บ
ไปยังหุ่นดูไป
เย็บวะ
เอาไปป้นมาสั่น
พ่อเอาไปพ่อมันแรกเลย
เอาไปเอาไปปนมัน
พ่อไม่แรกเว้ย
เอาไปป้น
ถือจักตู่ที่ลูก
มันจะจวดคือกินข้าวนึง
โอ้ยปาดคอเทนว
เอาไปแฟนคลับเดี๋ยวพญางาเขา เอฟ ซี เอฟ ซี ทำมา
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับซื้อเลขกับพ่อถือเอฟซี
อืม
คือกิน
เอ้ย
อืม
บ่ได้ดอกสองพันกว่า
แจ๋ว
สองพัน
อืมไปจะปอกไปเอาไปหน้าไป
ครับผมไปซองมึงสองไม้ก่อนนะครับ
ไปโอเค แม่กับผมจวดจวดจวด รถไปรถไปใส่หรอพอ
ลูกที่เป็น
อ๋อ
แกคนมาไปเกลือ
อืมครับผมโอเคไปดูครับพอกับนี่หน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ